เมื่อพระเจ้าอโศกผู้ทรงธรรมยิ่งใหญ่ ได้สวรรคตไปลูกของพระเจ้าอโศก สามชั่วคนเท่านั้น พระเจ้าอโศกลูกของท่านไปบวช เป็นพระอรหันต์หมดเหลือเจ้าชายองค์หนึ่งได้ของราชย์ ปกครองแผ่นดินมาได้สามชั่วสมัย อยู่ในธรรมอย่างที่พ่ออย่างที่อัยกาธิราชกระทำพอมาถึงสมัยหลาน หลานนี่ดูนะพวกเรานี่เป็นอย่างไรคล้ายๆกับเมืองไทยเราทุกวันนี้ปากก็บอกว่าถือพุทธ แต่เวลาเราทำนั้นมันไม่เป็นพุทธมาถึงหลาน ผู้ที่เป็นหลานนี้ได้ รับมูลธาภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ก็กลับคืนไปนับถือศาสนาพราหมณ์ นับถืออย่างไรศาสนาพราหมณ์ก็บอกว่าถ้าจะมีงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่มูลธาภิเษกเนี่ย จะต้องบูชาด้วยมหายันห้าจึงจะมีเดชมีอำนาจ มหายันห้ามีอะไรฆ่าคนบูชา ฆ่าช้างฆ่าม้า บูชา สัมมาปาสะฆ่าสัตว์ทุกชนิด ที่จับมาได้ด้วยบ่วงด้วยแร้ว ปาสะแปลว่าบ่วง ถ้าจับมันไม่ได้จากบ่วงก็ไปเอามันมาที่เขาเลี้ยงแล้วโยนเข้าไปในบ่วงแห่งไฟ ก่อไฟขึ้นแล้วก็ทำเป็นบ่วงมัด เหล็กเป็นบ่วงไม้เป็นบ่วงเอาน้ำมันเอาผ้าพันเอาน้ำมันใส่ไฟจุดแล้วก็โยนสัตว์ในมัดโยนลอดบ่วงไฟเข้าไปสู่กองไฟ สัมมาปาสะ วชเปยะดื่มเพื่อพลัง ต้องให้ได้กินเหล้าเมายา จึงบอกว่าคาเมคาเมสตังกุมภาเมไลยจะสุรายจะ ทุกหมู่บ้านบ้านละร้อยไหร้อยไหซึ่งสุราเมรัยต้องตั้งไว้ ในงานฉลองมูลธาภิเษก หลังจากนั้นนิลักขละทอลิ่มหัวใจอะไรคือลิ่ม หิริความละอายแก่ใจอย่าให้ใจมีความละอายถอดความละอายออกอันเป็นลิ่ม หลานพระเจ้าอโศกเรียกกิจกรรมอันนี้คืนมาในงานฉลอง พระสงฆ์องค์เจ้าที่มั่นในธรรมก็เข้าไปเตือน มหาบพิตรราชสมภารการกระทำเช่นนี้ชื่อว่าไม่ได้เจริญรอยตามพระราช ประเพณีของราชอัยกาธิราชเจ้า ในขณะที่กำลังเมาทั้งสุราเมาทั้งอำนาจตรงเนี้ย โกรธอย่างใหญ่หลวงประกาศมหาชนก็ไปเผาวัดทันทีวันเดียว 6,000 วัด หลังจากนั้นประกาศให้ตัดหัวพระหิ้วมาให้จะให้หัว100 ดีนา นั่นสมัยพระเจ้าบุปผามิตรหรือว่าปุษยมิตรหลานของพระเจ้าอโศก ต่อมาไม่นานนักก็มาถึงสมัยขุนสมัยพระเจ้าสาสังกา มีอำนาจมากในอินเดียถือศาสนาอื่น ประกาศปราบชาวพุทธแม้แต่ต้นโพที่พระพุทธเจ้าเราตรัสรู้ก็ไปโค่นทิ้ง โค่นไม่พอขุดรากไฟเผาเพราะชาวพุทธมากราบมาไหว้ต้นโพต้นนี้โค่นทิ้ง เมื่อโค่นต้นโพทิ้งแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงกระอักเป็นเลือด แล้วก็ตายไปคงจะบาป ต่อมาต้นโพต้นนี้ก็มางอกขึ้นมาใหม่ คือพระเจ้าแผ่นดินฝ่ายชาวพุทธกลับไปตีโต้กลับคืนมา แล้วพระองค์ก็น้อยอกน้อยใจนอนลงในหลุมโพบอกว่าถ้าต้นโพต้นนี้ไม่งอกคืนมาข้าพเจ้าจะขอตายจงฝังข้าพเจ้าไว้ในหลุมโพนี้ ชาวบ้านร้องห่มร้องไห้ทั้งเมือง เอาน้ำนมผสมน้ำมารดมาราด 6-7 วันต้นโพออกงอกมาตามรากเอง ทุกวันนี้ต้นโพที่เราเห็นอยู่ที่อินเดียนั่นหลานเหลนของมัน นั่นเราจะเห็นต่อมาก็มาถึงยุคขุนทัพบักตยาขานจิ ตรงนี้ยกทัพเข้ามาบุก เผามหาวิทยาลัยนาลันทาพระตายไปหลายหมื่นองค์ ปานจูดหั่งต่อ เป็นว่าพุทธศาสนาเราก็หมดสิ้นหมดสิ้นไปเพราะหมดอำนาจกษัตริย์ผู้ถือพุทธศาสนา